ครับน้าโหน่งสระแก้วนะครับ ส่งงานล้างเช็คระบบนะครับ เป็นรอกแบล็คเดวิล รูซิเฟอร์นะครับ ตัวนี้ล้างเช็คระบบแล้วก็เปลี่ยนอะไหล่ไป 3 ชิ้นนะครับ ลูกค้าสั่งมาก่อนส่งมาเลยครับว่าให้เปลี่ยนตัวหนอนเขาควาย แล้วก็ฝาปิดเขาควายนะครับ มันน่าจะมีอาการพังแล้วก็ไปฝืนหมุนมันนะครับ ทีนี้มาดูอาการรอกนะครับ ตอนทำเสร็จนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับ ตัวนี้ล้างเช็คระบบธรรมดานะครับแล้วเปลี่ยนอะไหล่แท้เบิกศูนย์นะครับ 3 ชิ้นตรงรุ่นนะครับ มาไล่ระบบของตัวรอกเลยนะครับ อันดับแรกดูความสะอาดก่อน ไล่ให้ทุกซอกทุกมุมนะครับสวยๆเลยรอกตัวนี้ มาดูนะครับ ตัวระบบ knob นะครับ ลูกปืน2ลูกไล่ให้นะครับ knob ลื่นๆมีอาการสากบางๆนะครับ ลูกปืน knob นะแต่ลื่นๆเลยจับหมุนเนี่ย smooth มือนะครับ ลูกปืนกลับล็อกสนิทนะครับ ไม่มีตีกลับเลย ล็อกอยู่เลยนะครับ ตัวผ้าเบรกนะครับ มีอาการเปื่อยๆหน่อยบ้างแล้วนะครับ เป็นบางแผ่นนะ แต่ก็ยังถือว่าเบรกแน่นนะครับเบรกโอเคดีคลิกเสียงดังปกตินะครับ คลิกเสียงสตาร์แด็กไม่ค่อยดังนะตัวนี้ คลิกเสียงระบบผ้าเบรกยิ่งปิดเบรกแน่นคลิกเสียงก็จะดังขึ้นนะครับตัวนี้ ลูกปืนใต้เสานะครับ ล้างให้นะครับลื่นๆเนียนๆนะครับ แขนหมุนแบบนี้เลย เนี่ยไล่ลูกปืนใต้เสาลูกปืนประคองแขนให้นะครับ ลูกปืนกลับถอดล้างนะครับเครื่องอัลตราโซนิกให้เรียบร้อยนะครับ ล้างแบบเคลียร์สะอาดๆเลย ตัวสปริงปีกานะครับ2ตัวนะครับ สปริงชุดสับนะครับ สับดังๆเด้งๆเลยนะครับ แข็งแรงปกติดีนะครับ สปริงชุดดันไม่คดไม่งอนะครับ ตัวแท่นดันระบบชุดยกนะครับ ชุดสับเนี่ยปกติทั้งหมดนะครับ ไม่มีปัญหาอะไร เฟืองแกนตั้งเฟืองแกนตัวหนอนมีรอยขีดข่วนถลอกสึกๆนิดหน่อยนะครับ ยังไม่มีผลอะไรต่อการใช้งานนะครับ ตัวเขาควายตัวหนอนเปลี่ยนของแท้เบิกศูนย์ให้แล้วเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้แล้วก็พร้อมฝาปิดนะครับเนียนๆเลย ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ลูกปืนประคองพิเนียนลูกล่างจะมีอาการสากๆหน่อยนะครับ เวลาหมุน จะมีอาการสากๆหน่อย แต่ก็ลื่นดีลื่นดี แต่ว่าจะมีเสียงสากหน่อยนะครับ ลูกปืนฝั่งปรับความลื่น ถือว่าโอเคนะครับ smooth ลูกปืนแกน spool ลื่นดีนะครับ มีเสียงสากบางๆนะครับรอกตัวนี้ เบรกแน่นนะครับทำงานปกตินะครับ หมุนแขนแบบนี้จะมีอาการสั่นแก๊ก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 เพราะว่ารอกมันให้ตัวนะครับ spool มันให้ตัวเกินไป ขึ้นสายตีจริงมันจะมีน้ำหนักของเหยื่อน้ำหนักของการกอเหยื่อมีปุ๊บมันจะไม่ทำให้ มันจะมีเสียงแก๊ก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 บางๆนะครับ มันจะเงียบไปเลย แล้วก็อาการเฟืองตัวนี้นะครับ ไม่ได้ว่าเนียน 100% นะครับ มีอาการสากมือนะ แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ มีการหมุนแล้วเนี่ยจะรู้สึกว่าสากๆอาการเหมือนจะขาดจาระบีแต่ไม่ได้ขาดนะครับ อาจจาระบีให้แล้วนะครับ น้ำมันนะครับทำให้ลื่นๆอย่างนี้ก็จะเป็น Infinity N100 นะครับ แล้วก็จาระบีใส่ตัวเฟืองเป็น Bionic นะครับ ตัวแดงนะลดแรงเสียดทานหนักๆหน่อยพอล็อกตัวนี้มันสากมือมา ไม่ได้เนียนนะครับ จาระบีผ้าเบรกเป็นของ Shimano นะครับ ใส่เข้าไปให้แล้วเรียบร้อยนะ เหลือก็ไม่มีอะไรครับกลับไปใช้งานได้รอกค่อนข้างที่จะสวย โอเคครับส่งงานครับ